สวัสดีครับ เข้าสู่เดือนเมษายนแล้ว เป็นช่วงที่ร้อนแรงจริงๆ ทั้งอุณหภูมิและคนติดไวรัสโควิด สิบเก้า นะครับ ก็ขอความร่วมมือทุกท่าน ถ้าไม่จำเป็นอย่าออกไปข้างนอก เราจะได้ไม่ติดโรคนะครับ แล้วยังช่วยยับยั้งการแพร่เชื้อด้วย ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงไม่เจ็บไม่ป่วย และประเทศไทยพ้นภัยไวรัสโควิด สิบเก้า โดยเร็วนะครับ เดือนเมษายน ดวงชะตาของท่านจะเป็นเช่นไร ผมเกตเทวาโหราเพื่อมวลชน มีคำตอบให้แน่นอนครับ แต่ก่อนอื่นขอขอบคุณทุกท่านอย่างเป็นทางการ ที่ได้รับการตอบรับที่ดีมีผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งหมื่น คนแล้ว ผมจะกลั่นกรองพิถีพิถันรักษาคุณภาพ มาตรฐานในการออกคำพยากรณ์ให้ทุกท่านนะครับ และมีหลายท่านที่มาตรวจดวงชะตากับผม โดยบอกว่าไปดูคลิปใน YouTube ของท่านอื่น แล้วก็อยากจะดูดวง พอโอนเงินไปก็ไม่ดูให้นะครับ เชิดเงินหนีไปเลย หรือว่าหลอกลวงนั่นเอง และบางคนก็บอกว่าได้ดู แต่ก็พูดคนละแบบที่ดูใน YouTube นะครับ เรียกได้ว่าเจอการหลอกลวงหลายรูปแบบในโลกออนไลน์เลยก็ว่าได้นะครับ ด้วยสาเหตุนี้ผมจึงต้องแนะนำตัวเองให้ทุกท่านได้รู้จัก ว่าผมเป็นใครมาจากไหน เพราะเราเป็นคนมีการศึกษา มีครูบาอาจารย์ที่ดี ถึงได้บอกว่าจบจากมหาลัยมหิดลนะครับ และไปเรียนต่อที่สถาบันพยากรศาสตร์และโหรฟันธงนั่นเอง และยังเป็นหนึ่งใน หกสิบ อรหันต์ศิษย์โหรฟันธง ซึ่งในปัจจุบันนี้ก็ยังอยู่ในโครงการนี้อยู่นะครับ และมีประสบการณ์ดูดวงมากกว่า เจ็ด ปี ที่บอกเพื่อให้รู้ว่าผมมีความตั้งใจจริง หวังดีไม่ได้มาหลอกลวง มีความน่าเชื่อถือ มีตัวตนจริงๆ โหราศาสตร์เป็นเรื่องของความเชื่อ ผมจึงต้องทำให้ทุกท่านเชื่อมั่นหรือชัดมี และดูจากคอมเมนต์ ก็เห็นว่ามีคอมเมนต์ว่าแม่นยำตรงค่ะ เกิดขึ้นจริงครับ หลายๆคนเลย หวังว่าทุกท่านคงเข้าใจแล้วนะครับ ว่าทำไมผมถึงได้ต้องอธิบายแบบนี้ อ่า และที่ผ่านมาก็มีหลายท่านให้ผมเป็นที่ปรึกษาดูดวง ซึ่งผมก็ยินดี แต่อาจจะไม่ทราบขั้นตอนการดูดวง ผมจึงขอเรียนให้ทราบในตรงนี้ว่าดูดวงกับผมนั้นแม่นยำแสนง่ายนะครับ เพียงทักไลน์มานะครับ และบอกวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดที่ชัดเจน และโอนจองเมื่อถึงเวลาก็โอนมา โดยมีค่าครูอยู่ที่ เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น
Okay.
อ่า ผมจะใช้ทั้งวิชาความรู้ใช้พลัง ใช้ความคิดใช้จินตนาการประสบการณ์ หาแนวทางแก้ไขให้ด้วยครับ และยังรับออกอีเวนต์ทั่วไทยและทั่วโลก เพราะมีคนที่รับชมและติดต่อดูดวงจากทั้งในประเทศและต่างประเทศเยอะมากครับ แล้วท่านใดนะครับที่ยังไม่ทราบว่าตัวเองอยู่ลัคนาอะไร และเฉพาะคนที่ไม่รู้เท่านั้นนะครับ แจ้งวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดจังหวัดเกิดที่ชัดเจน เช่นเกิด ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสิบหก เวลา สิบโมงสามสิบหกนาที จังหวัดพะเยา อ่า ไว้ในคอมเมนต์นี้ได้เลยนะครับ และบอกด้วยว่ากดติดตามสั่นกระดิ่งและแชร์ให้แล้ว ผมจะบอกลัคนาให้ฟรี เพื่อจะได้ดูคลิปลัคนาที่ถูกต้องแม่นยำมากขึ้นครับ แต่ถ้าผมติดคิวก็รอหน่อยนะครับ ผมสัญญาว่าจะบอกลัคนาให้ทุกคนครับ และเมื่อเข้าใจตรงกันแล้ว ก็ไปรับฟังคำพยากรณ์กันได้เลยครับ และนี่คือ ดวงดาวเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ของคนเกิดราศีตุล หรือของคนที่ผมได้ผูกดวงในคอมเมนต์แล้วอยู่ลัคนาตุลหรือ นักพยากรณ์ท่านอื่นนะครับ ที่อยู่บอกว่าอยู่ลัคนาตุลก็มาดูคลิปนี้กันได้เลยนะครับ อ่า ก่อนอื่นก็ต้องบอกเลยนะครับว่าคน ราศีตุลนะครับ ดาวศุกร์เป็นดาวประจำตัว แล้วดาวศุกร์ของท่านตอนนี้ ได้โคจรเป็นเกษตรนะครับ อยู่ในภพมรณะนะครับ ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าช่วงนี้ไวรัสโควิด สิบเก้า นะครับ เรียกว่ามาแรงมากนะ และดาวประจำตัวเราไปเป็นมรณะอย่างนี้นะครับ ในเดือนเมษา อันนี้แนะนำนะครับ ถ้าเป็นไปได้ให้อยากให้อยู่บ้านเลยนะครับผม จะได้ไม่มีความเสี่ยงที่ต้องออกไปติดเชื้อหรือไปแพร่เชื้อให้ใครด้วยนะครับ นะครับ วันนี้ต้องฝากดูแลสุขภาพ ด้วยนะครับ ในคนราศีตุลนะครับ ทั้งเดือนเลยนะครับ เพราะดาวอยู่ทั้งเดือนเลยนะครับ ตรงจุดนี้ และต่อมาครับ คนราศีตุลถ้าเป็นคนที่ทำงานเกี่ยวข้องติดต่อ ดีลงานกับต่างชาติต่างประเทศ โอ้โห อันนี้จะดีมากเลยก็ว่าได้เลยนะครับ จะต้องติดต่อกันบ่อยๆเลยก็ว่าได้นะครับ ตรงนี้ หรือบางคนก็ มีเกณฑ์เดินทาง โยกย้ายเปลี่ยนแปลง นะครับ แต่ก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าช่วงนี้อาจจะไม่เหมาะกับการเดินทางไกลนะครับ อาจจะเป็นลักษณะของการจัดที่อยู่ใหม่บ้านใหม่ หรือจัดโต๊ะทำงานใหม่ จัด ห้องนอนใหม่ครับ โอ้โห นี่เรียกว่าเป็นการ เสริมดวงก็ว่าได้นะครับ สำหรับชาวราศีตุลนะครับ ตรงนี้ นะครับ อ่า แล้วต่อมาครับ โอ้โห ที่เด่นชัดเลยนะครับ คือดาวการเงินครับ ดาวการเงินได้ตำแหน่งเป็นมหาอุดเลย นี่ แปลว่าเงินจะได้เยอะแล้วนะครับเนี่ย และไม่พอเท่านั้นนะครับ ยังมีดาวอาทิตย์ครับ ไปลอยอยู่ในเรือน ปัตตนิเลยนะครับ นี่ ยกเข้าสู่ราศีเมษในวันที่ สิบสาม เมษายนนะครับ โอ้โห เขาเรียกว่า ลาภะไปอยู่ปัตตนินะครับ ปัตตนิ อยู่ในเรือนพันธุครับ นี่ และเป็นดาวดวงเดียวกับดาวการเงินด้วยนะ โอ้โห อันนี้บอกได้เลยว่า ดูแล้วเดือนนี้นะ เดือนชาวราศีตุลนะ เดือนเมษาเนี่ย บอกได้เลยนะว่า คงต้องเป็นเดือนที่เราจะต้อง เขาเรียกว่า พึ่งพา อ่า หรือว่าแฟนพารวยครับ นี่ต้องบอกอย่างนี้เลยนะ ตัวเรานี่อาจจะไม่ค่อยเท่าไหร่มากนัก แต่ถ้าเป็นเรื่องของหุ้นส่วน อ่า หุ้นส่วนจะช่วยมีส่วนสนับสนุนส่งเสริมให้ได้ตังค์ หรือถ้าใครมีแฟนนะครับ แฟนก็จะพาให้เราได้ตังค์นะ อันนี้บอกไว้เลย หรือบางคนนี่จะเสี่ยงโชค เห็นไหมดาวโชคลาภไปอยู่ ในเรือนปัตตานีเนี่ยแปลว่า เฮ้ย จะต้องไปซื้อกับแฟน ฝากแฟนซื้อ นี่เห็นไหม จะมีโอกาสถูก เออ ต้องบอกงี้เลย แล้วซื้อเนี่ยนะ ไม่ได้ซื้อแค่ ซื้อกับใครก็ได้นะครับ ผมดูแล้วต้องไปซื้อในสถานที่ที่มันเป็นสถานที่ราชการก็จะดีมากเลยนะครับ สำนักงานเขตที่ว่าการอำเภอ อ่า เป็นสถานที่ใหญ่ๆ โตๆอะไรอย่างนี้นะครับ ถ้าได้ไปตรงจุดนั้นนะ ศาลากลางอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ไปซื้อได้เหมือนกันนะครับ นะ แล้วก็จะมีโอกาสถูกนะ หรือไปซื้อแถวๆไปรษณีย์ นี่แถวที่เขาโลจิสติกส่งของกันนะครับ เดี๋ยวนี้มีเยอะมากนะ นี่ผมบอกเลยนะครับ เป็นทริคนะครับ เสริมให้นะครับ ตรงจุดนี้ อืม และที่สำคัญก็คือ ดาวอังคารนะครับ ของเราก็ไปร่วมกับดาวเสาร์ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เป็นจุดจังหวะที่ได้เงินเยอะนะครับ แต่ก็มีรายจ่ายเช่นกันนะครับ ดูแล้วก็ต้องจ่ายเรื่องของ เกี่ยวกับบ้านนี่แหละครับ อ่า บ้านรถที่ดินนะครับผม เพราะฉะนั้นบอกได้เลยว่าบางดวงนี่แฟนซื้อให้นะ อาจจะไม่ได้ลาภเป็นเงินทองนะ อาจจะได้ลาภเช่น แฟนซื้อบ้าน แฟนซื้อรถให้ นี่นะครับ ถ้ามีอย่างนี้นะ ฝากคอมเมนต์บอกด้วยเลยนะครับ ตรงนี้ในเดือนเมษายนนี้นะครับ นะ แต่โอเคแหละ อาจจะทะเลาะกันนิดนึง อาจจะมีปัญหากันก่อนแหละ และสุดท้ายก็ ได้ของอะไรอย่างนี้นะ แต่บางคนก็ต้องระวังเหมือนกันนะ ดาวการเงินเจอดาวเสาร์แบบนี้นะ อาจจะต้องระวังเรื่องทรัพย์สินสูญหาย เงินทองรั่วไหล วางกระเป๋าตังไว้แล้วลืม หายอะไรแบบนี้ หรือขโมยขึ้นบ้านนะครับ หรือขโมยขึ้นบ้าน หรือ เอ่อลืมเงินไว้ในที่ต่างๆนะครับ อันนี้บอกไว้เลย ต้องมีสตินะครับ ไม่งั้นลืมตังมานี่ผม ช่วยอะไรไม่ได้นะ แล้วดาวนี่โอ้โหแรงด้วยนะ เหมือนว่าจะ จะ จะ จะลืมก้อนใหญ่อะ จะโดนก้อนใหญ่เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ระวังหน่อยนะครับ ในเรื่องทรัพย์สินเงินทองนะ แต่ถามว่าได้เยอะไหมก็ได้เยอะแหละ แต่จะเสียกับเรื่องที่ไม่ควรเสียนี่แหละครับ นะ ก็ต้องฝากไว้ด้วยเลยนะครับ ตรง จุดนี้นะ หรือบางคนก็เป็นจังหวะครับ ที่ได้เกณฑ์ซ่อมบ้านซ่อมรถเหมือนกันนะครับ ทีนี้ก็ซ่อมได้เลยนะ ไม่มีปัญหาดาวมาแล้วเนี่ยบางทีเงินเนี่ยหมดไปกับการซ่อมบ้านซ่อมรถครับ ถึงเวลาแล้วเราก็ต้องทำนะครับ ทำแล้วก็จะดี เพราะบางทีเกิดอะไรขึ้นรู้ไหม ช่วงนี้ออกไปไหนไม่ได้ไง พอออกไปไหนไม่ได้ก็ต้องอยู่บ้าน รถไม่ได้ใช้ รถไม่ใช้เอาไปเคลมสิครับ เห็นไหม เราก็เคลมได้ด้วยไม่เสียด้วย เพราะเราไม่ได้ใช้รถเดินทางเห็นไหม นี่คือสิ่งดีๆที่ซ่อนอยู่นะครับ ตรงจุดนี้ อ่า ต่อมาครับ ดาวพุธครับ เห็นไหมครับ ยกเข้าในวันที่สองเมษายน อันนี้ต้องบอกเลยนะครับ ว่าช่วงวันที่สองไปแล้วเนี่ย ถึงวันที่สิบแปดเนี่ย แนะนำให้พูดน้อยๆนะครับ หรือทำงานเยอะๆครับ เน้นออกแรงไปแล้วกันนะครับ เพราะดาวอังคารเนี่ยก็เป็นดาวที่บอกถึงดาวการเงินเนี่ย ขยันแล้วจะได้ได้ตังค์เห็นไหม ขยันทำนะ ไม่ใช่เอาแต่จะพูดอย่างเดียวนะครับ เพราะช่วงนั้นดาวพุธไปอยู่อรินี่คำพูดเราไม่ไม่ไม่สนับสนุนส่งเสริมกับตัวเราเท่าไหร่นะครับ หรือดีไม่ดีเนี่ยเห็นไหม ดาวพุธเป็นอริดาวอังคารร่วมเสาลืมอะไรครับ ลืมโทรศัพท์มือถือ ทำโทรศัพท์หายเครื่องละสองสามหมื่นเป็นไงครับ โอ้โห เสียตังค์เลยเห็นไหมต้องซื้อใหม่อีกเป็นหมื่นสองหมื่นเห็นไหมผมเตือนไว้แล้วนะครับ ด้วยความหวังดีอย่างใจจริงเลยนะ เพราะฉะนั้นราศีตุลอย่าไปลืมของไว้ที่ไหนนะครับ เดี๋ยวจะไม่ได้คืนนะครับ นะ ต้องบอกไว้ก่อน อืม แล้วถ้าใครเป็นจริงก็ทักมาได้นะครับ คอมเมนต์มาได้ แล้วต่อมาครับ วันที่สิบเก้าเมษายนครับ โอ้โห ทีนี้ดีแล้วนะครับ ดาวพุธเล็งลัคนา โอ้โห ร่วมดาวอาทิตย์อีกนะ เรียกได้ว่าพูดได้เลย เจรจา เจรจานำมาซึ่งโชคลาภความสำเร็จ ความรักก็ว่าได้เลยนะครับ อื้อหือ เรียกได้ว่าจะเราจะเริ่มมีมุมมองความคิดทัศนคติอะไรดีขึ้น แล้วก็ทำให้เรานำไปสู่ลู่ทางแห่งการได้เงินเนี่ย พูดไปเลยพูดเยอะๆ ปากพารวยครับ เออ เล็งซะขนาดนี้แล้วอย่าให้เสียโอกาสนะครับ มันต้องจัดเลยนะครับ ตรงจุดนี้เนาะ แล้วส่วนเรื่องงาน อ่า ดาวการงานของชาวราศีตุลเนี่ย ก็เรียกได้ว่าเป็นจังหวะที่อยู่ในมุมที่ไม่ได้แย่อะไรนะครับ อ่า ดีไม่ดีเนี่ยผมมองเห็นนะว่า เออ ถ้าคุณมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบการทำงานใหม่ เนี่ยจะนำมาซึ่งเงินทอง จะเห็นโอกาสอะไรดีๆนะครับ ตรงจุดนี้ หรือพยายามทำโปรเจกต์เราไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ เรื่อยๆ อันเนี้ยมันจะดีนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องงานนี่ก็เลยแบบสบายๆครับเดือนนี้นะ แต่จะเน้นไปในเรื่องของตัวเรานี่แหละครับ เออ ระวังสุขภาพดูแลสุขภาพด้วยนะครับ หรือ เรื่องโชคลาภเป็นไงโอ้โหนี่เห็นเลยว่า มีเกณฑ์จะ สัมพันธ์กับโชคลาภแต่ก็ต้องดูนะครับว่าดาวอาทิตย์เดิมในพื้นดวงเนี่ยของคุณ ราศีตุลเนี่ยเด่นหรือเปล่าถ้าเด่นเนี่ยถูกแน่นะแต่ถ้าไม่เด่นเนี่ยอาจจะ ต้องระวังหน่อยอ่าแล้วซื้อก็อย่าบอกอย่าไปซื้อเองครับพาแฟนไปซื้อนะครับอันนี้จะดี นะครับส่วนเรื่องเพื่อนฝูงการติดต่อสื่อสารตอนนี้ได้ตำแหน่งเป็นนิดนะครับเพราะฉะนั้นก็ อาจจะมีปัญหาติดขัดบ้างในการสื่อสารบางประการนะก็ไม่เป็นไรเรียกได้ว่าอาจจะต้องสื่อสารและต้องเช็คอีกนิดนึงว่าเขาได้รับไหมโทรไปสอบถามอีกทีนึงอะไรอย่างเงี้ยจะได้ไม่พลาด ข่าวสารไม่ไม่พลาดงานนั้นงานนี้อะไรอย่างนี้นะครับ นะอันนี้ก็ฝากไว้ด้วยและดาวพฤหัสเนี่ยอย่าลืมนะยังเป็นสี่กับดวงชะตานะเขาเรียกว่าพฤหัสสี่ทรงศักดิ์แช่มช้อย อ่าจักเจริญยิ่งยศนายนะก็แปลว่าเป็นจุดที่เราเนี่ยจะมีผู้หลักผู้ใหญ่มาเมตตาอุปถัมภ์มาสนับสนุน ทำอะไรก็มักจะมีคนมาคอยช่วยเหลือ ทำให้งานเนี่ยมันเดินหน้าได้เห็นไหมครับนั้นเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่นะครับคุยกัน ก็จะผ่านได้อืม ดาวอาทิตย์ก็มาเล็งลัคนาแล้วตั้งแต่สิบสามเมษายนเนี่ยผมบอกได้เลยว่าถ้าใครทำอะไรดีๆมานะมีโอกาสที่จะเขาเรียกว่ารุ่งโรจน์เจิดจรัสหรือมีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักของคนหมู่มากนะครับ นะจริงๆก็อยู่ในช่วงขาขึ้นอยู่นะเพราะฉะนั้นก็ลุยต่อทำต่อ อ่าเดี๋ยวทุกอย่างจะ ค่อยๆดีขึ้นไปกว่านี้นะครับ เนาะอันนี้ก็ฝากไว้ด้วยสำหรับชาวราศีตุลนะ ดีไม่ดีบางคนก็ได้บ้านใหม่รถใหม่นะก็ยังมีอยู่นะครับเมื่อกี้ที่บอกไปแล้วอาจจะแฟนซื้อ ให้นะหรือเราซื้อก็ได้นะหรือที่บ้านเนี่ยเขาอาจจะยกให้เราอะไรเงี้ยแบบฟรีๆเลยก็ได้ นะครับผมต้องบอกไว้ก่อนอืมแต่ก็ระวังเรื่องสุขภาพคนที่บ้านด้วย อาจจะเจ็บป่วยอะไรอย่างนี้นะหรือของมีคมที่อยู่ในบ้านนะครับมีดเมิดอะไรอย่างนี้นะเก็บไว้ให้ดีนะครับ ทำบ้านให้เป็นระเบียบหน่อยละกันเพราะว่าถ้าบ้านมันรกเนี่ยดวงดาวแบบนี้บอกได้เลยว่าอาจจะไปทำให้มันล้มแล้วก็โดนทับที่เท้าทับที่หัวทับที่ตัวก็เจ็บตัวเปล่าๆถูกไหมครับ หรือโดนมีดบาดอย่างเงี้ยมันก็ไม่สมควร นะครับเพราะนั้นบอกแล้วถ้าป้องกันก็จะไม่โดนนะครับในช่วงเดือนเมษายนนี้นะครับ นะครับแล้วก็ฝากดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ อ่าและนี่ฝากไว้ด้วยเหมือนกันนะครับถ้าใครดูถึงช่วงนี้นะครับเรียกว่า ดูดวงกับอาจารย์เกตเทวานั้นแสนง่ายนะครับ ก็ไม่ยากครับแอดไลน์มาครับ จี ไอ เอ ที หกห้า ครับ แล้วก็ขอจองเวลาเลยครับผมเสร็จแล้วก็โอนค่าครูมาครับค่าครูผมอยู่ที่เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าบาทครับกับประสบการณ์มากกว่าเจ็ดปีนะครับ แล้วก็ส่งสลิปมาเลยครับไม่มีปัญหาในไลน์นั้นเลย แล้วก็บอกว่าเดือนปีเกิดเช่น เกิดวันที่สิบหกนะครับเดือนธันวาคม สองพันห้า ร้อยยี่สิบห้า เวลา สิบห้านาฬิกาสิบห้านาทีนะครับ จังหวัดชุมพรอะไรแบบนี้นะครับ ก็ ผมก็จะดูดวงแบบชัดเจนให้เลยนะครับ แล้วก็โทรมาครับ แต่ฝากไว้นิดนึงนะครับ ถ้าท่านใดที่ จองนะครับ แต่ยังไม่โอนนะ และมีคนที่โอนมาทีหลังแล้วในเวลาเดียวกันก็ต้องให้คนที่โอนก่อนนะครับ และขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและดูดวงนะครับ สุดท้ายนี้ครับ โอ้โห ผมเอารูปนี้มาส่งนี่มีความหมายนะครับ ผม ได้เชิญท่านพระเศรษฐีนวโกฏนะครับ เศรษฐีพุทธกาลทั้งเก้าท่านมาส่งเลยนะครับ นั่นหมายความว่า ใครนะครับที่กดติดตามกด ซับสไครบ์ กดสั่นกระดิ่งครับ หรือกดแชร์ครับ ขอให้รวย ร่ำรวยเศรษฐีมีเงินทองเหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บเลยนะครับ เหมือนเศรษฐีสมัยพุทธกาลทั้งเก้าท่านครับ เห็นไหมครับ กดได้เลยครับ ไม่ต้องเกรงใจ และที่สำคัญกดกระดิ่งเนี่ยมันจะทำให้ เรียกว่าคลิปมันไปถึงก่อนใครเลยนะครับ ถึงก่อนรู้ก่อนรวยก่อนเนี่ยเห็นไหมราศี ตุลเนี่ยกำลังจะมีโชคลาภจากแฟนจากคนรักเห็นไหมครับ อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรารีบทำก่อนเราก็ได้ก่อนเห็นไหมครับ หรือจะมีอะไรเกี่ยวกับที่บ้านเนี่ย เราก็รีบไปบอกเขาก็จะได้ป้องกันเห็นไหมก็ไม่โดนเห็นไหมครับ อันนี้มีอะไรดีๆให้นะครับ ตรงนี้บอกไว้ก่อน นะครับ ด้วยความหวังดีอย่างใจจริงเลยนะครับ ก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับ แล้วก็แชร์ให้กับคนที่ท่านรักได้ด้วยนะครับ สำหรับชาวราศีตุลก็ขอให้โชคดีนะครับ และติดตามคลิปต่อไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ